อ่ะอันนี้มันอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยดูจากรูปร่างนี้นะ แล้วก็เอามือยัดเข้าไป ยัดเข้าไปแล้วเนี่ยเอามือเราเนี่ยจับที่ส้น จับตรงส้นนี่นะ จับออกมาแล้วก็ลอก ย้อนย้อนลอกออกมา ให้ส้นเราอยู่ออกมาแค่นี้
ไก่นี่เหรอ
อ่า แล้วก็ยัดเท้า
ไอ้เนี่ยนะ
ใช่
ยัดเท้าเข้าไป
ใช่ป่ะ มีหลายเล่มมีหลาย
ไม่ใช่
จับเท้าเนี่ยดึงยัดเข้าไปให้สุด
เล่ม
ให้สุดตรงนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราดูเนี่ย เราจะรู้เลยถ้าเราใส่เท้าเข้าไปอ่ะ มันก็จะสุดเท้าเราอยู่แล้วไง
นี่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 
อ่า แล้วเราแล้วเราพอนั่น
พี่เอ
เราก็ตีเนี่ยเราก็จับเนี่ย
ลงสมุดแดงครับ
อันเนี้ยนะ ย้อนกลับขึ้นมา ย้อนกลับขึ้นมาแล้วลอกขึ้นมา มันก็จะขึ้นมาละ เนี่ย ก็ได้แล้วค่ะ
อืม
เนี่ย อย่างเงี้ย ก็เสร็จแล้ว แต่ใส่เนี่ยอย่าใส่ให้มันท่วมท่วมท่วมเข่านะ ใส่ต้องใส่แค่แค่ต่ำกว่าเข่าแค่ตรงนี้ จับจับให้มันเออเนี่ย อย่างเงี้ย จับให้มันเสมอเสมอ
อืม
แค่นี้เองก็เสร็จละ เนี่ย อันนี้คือเข่าไม่ต้องขึ้นมาเข่า เพราะว่ามันจะค้ำทำให้เราปวดเข่า การใส่ที่ถูกวิธีมันต้องใส่ให้ต่ำกว่าเข่า อย่าให้ท่วมเข่ามา มันจะล็อกเข่าแล้วทำให้เราเดินไม่เดินไม่สะดวก
มันจะปวดเข่า
เนี่ยมันก็จะอยู่แค่เนี้ย เนี่ย
ต่อไปมันจะหิวเข่า
เนี่ยมันจะขึ้นตามลายมาเลย เดี๋ยวเวลาเราเนี่ย เนี่ยเราใส่มันจะเห็นเป็นลาย เดี๋ยวเวลาเราถอดนะมันจะตามลายเราไปเลย
อย่าเดินผ่านกล้องนะ
เนี่ยก็เสร็จแล้วเนี่ย
กำลังถ่ายทำอยู่
เขาทำอะไร
ถ่ายทำวิดีโอ
คนขาย
โอเคนะคะ
แม่